ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Infestation Thailand ผมสตีฟล็อก 8 ในตำนานคนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้นะครับมีอาวุธใหม่นะฮะไฉไลมากๆนะครับสำหรับเกม Infestation Thailand ปืนที่ผมถืออยู่นี่นะครับมันคือ ปืนฉีดน้ำเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันเป็นปืนฉีดน้ำหรือมันเป็นบาซูก้าแต่เขาบอกว่ามันเป็นบาซูก้า bomb นะครับแล้วก็สามารถยิงน้ำได้อันนี้ไม่ชัวร์แต่เราไปดูกันในเกมดีกว่าและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับตัวมาวินนะครับเมซี่นะครับคาร์เตอร์นะฮะโคอี้นะครับ สยามฮีโร่หรือเปล่าไม่ แมดด็อกนะครับนะฮะตอนนี้ก็มีเสื้อลายดอกสงกรานต์ใส่ไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้ใส่ไว้เนี่ยสวยๆนะครับแต่ว่าเราใส่ไปเรากลัวตายครับ <laughs> ใส่ชุดเกราะดีกว่าเราไปลุย no drop กันเลยดีกว่าครับแหมเดี๋ยวจะหาว่าเอาแบรนด์ sniper ครับคนเยอะๆนัวๆกันไปนี่ครับผมคุณผู้ชม Z1971 นะครับรถของพี่ดอมโดมินิกโทเรโต้นะครับก็จะอัปเดตมาเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะฮะไปตามล่าหารถคันนี้กันเขาบอกว่าเร็วที่สุดในเกมด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับว่ามันแรงขนาดไหนนะครับในคลิปต่อๆไปแล้วกันแต่คลิปนี้เราเอาบาซูก้า bomb ไปยิงคนกันก่อนครับเกิดแล้วครับ โอ้โหมาถึงก็ได้ยินเสียงปืนเลยวันนี้ไม่ร้องเพลงโทน <laughs> เดี๋ยวคนจะถามว่าจ่าไม่ร้องเพลงโทนเหรอ Shark Bomb บาซูก้าเนี่ยมันมีคนยิงเรา ทำไมเมาส์มันเร็วๆเดี๋ยวนะแป๊บนึงปรับก่อน เฮ้ยเอายาไปยิงเขาเฉย นี่แน่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ หรือว่าเรายังไม่รู้ว่า damage ของบาซูก้านี่มันแรงขนาดไหนเราต้องหาคนทดลอง damage ปืนนะฮัลโหลเพื่อนมีใครอยู่ไหมสวัสดีครับ
คุณตีฟ
เฮ้ยผมเอง มาหาหน่อย
คุณตีฟ
ไหนๆจ้าสวัสดีครับจ้า
เดี๋ยวอย่ายิงนะอย่ายิงได้ไหม
ไม่ยิงครับไม่ยิงครับ
อยู่ในบ้านบ้านหนึ่งบ้านหนึ่ง
ยิงครับ ครับ
บ้านหนึ่งใส่หัวหมี
ไม่ยิงครับ
เฮ้ยไม่ยิงนะ นี่เราเข้ามาในนี้เพื่อนเข้ามาในนี้ก่อนเข้ามาในนี้ก่อน
ไม่ยิงนะ
เข้า
คือเนี่ยได้ปืนมาใหม่ไอ้บาซูก้าเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันแรงขนาดไหนไงอยากลองยิงดูขอยิงนัดหนึ่งได้ปะ
ผมเป็นคนยิงไอผมเป็นคนตัวทดลองให้
น่ะไปยืนอัดมุมเลยสองคนน่ะไปยืนอัดมุมเลย
ไป
ขอยิงนะนัดหนึ่ง
จริงแล้ว
หนึ่งสองสาม เลื่อนรถเท่าไหร่
ครึ่งตัวครับ
หัวเข่าครับหัวเข่า
เฮ้ยมันมีคนยิงจ้ามีคนยิงจ้า เฮ้ย มันมีคนใช้ลูกซองว่ะ ชิบหายละ ชิบหายละ บอกไม่ยิงกันนี่เอากันโอซัดกันนัวมึงบาซูก้าเด้บาซูก้าเด้ ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งยิงกันเพื่อน บาซูก้านี่มันลดครึ่งตัวเองครับคุณผู้ชมฮะน้อยมาก โอ้ตาย หลังจากที่โง่มาประมาณ10 นาทีครับผมเพิ่งรู้ฮะว่าบาซูก้ามันใส่ช่องปืนพกได้ <laughs> โอ้โห โง่เลยครับเอาแล้วอักมันใส่ forward grip ไม่ได้เหรอมันจะมีคน เฮ้ย นั่นมันรถพี่ดอมโดมินิกโทเรโต้เปล่าวะ เฮ้ยเพื่อน นั่นมันพี่ดอมโดมินิกนี่หว่า พี่ดอมพี่ดอม
จ่า เกียนเหรอ
พี่ดอมโดมินิก เมื่อกี้ ได้ยินเสียงรถครับคุณผู้ชมฮะ
ครับ
รถพี่ดอมโดมินิกโทเรโต้ครับ
ตีครับตีไปไหนพี่ตี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตีหายป่ะพี่ตี
เดี๋ยวผมจะเอาปืนบาซูก้าไล่ยิงรถมันเฮ้ยคนที่ขับรถอยู่อะอยากลองขับบ้างจัง
ไปครับพี่
เฮ้ยเพื่อนขอขับขอนั่งหน่อยได้ไหมไม่ได้ขับขอซ้อนหน่อยก็ได้ มันขับไปไกลแล้ววะ ไปไหนแล้ววะมันขับไปไกลแล้วครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวต้องตามล่าครับตามล่ารถพี่ดอมโดมินิก เราจะเอาบาซูก้านี่อัดรถมัน ได้ข่าวว่ารถแรงฮะ มันไปไหนแล้ววะรถอะ เดี๋ยวนั่งดีๆก่อนต้องตั้งใจหน่อยเรามีปืนที่แรงที่สุดอยู่ แต่หมวกเรานี่ โอ๊ยโอ๊ย แทบกันอะไรไม่ได้ โอ้โหจักรละกะละกะละ
เดินจ๋า
ผมอยากรู้ว่าถ้าบาซูก้ามันยิงอัดตัวเองนี่มันเจ็บไหมเฮ้ย มันรถพี่ดอมโดมินิกนี่ว่าไอ้สัตว์ เฮ้ยตายเฮ้ยตายเลยเย็ดเท่ตายเลย <laughs> เฮ้ยมึงทำไมทำกับรถพี่ดอมโดมินิกอย่างนี้วะเพื่อน
ไม่ขึ้นครับ
โอ้โห
จ่ายเพิ่งจ่ายเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าทำกันเราไม่ทำกัน
โอเค จ้า
ว่าไงเพื่อนไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง
ไม่ยิงโอเค
ไม่ยิง
โอ้บาสุก้า
บาซูก้านี่มันแรงไหม
damage 200ครับ อยู่ไหนผมพาไปเที่ยว
เฮ้ย 200เหรอแล้วทำไมยิงรถครึ่งตัววะ
มี200นู่นมาไปเที่ยวไปเที่ยว
ไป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 
ชุดแต่ละคนนะครับ
ไปเที่ยวไปเที่ยว อ๋อ damage 200แต่ว่ามันอยู่ที่ชุดใช่ไหมชุดมันถึก
ใช่ครับ
ไอชุดไอเล็กตอนนี้มันถึกเหรอวะทำไมเห็นเขาใส่กันเยอะจังวะ
ไปเที่ยวไหนดีจ้า
อยากได้รถพี่ดอมโดมินิกโปเตโต้เนี่ย
จ่าอยู่ไหนวะ
อยู่ในรถนี่ไง
จ่า มีเล่นข่าวจ่า
กูอยู่บนรถ
จ่ายที่แค่เดียวกันหมดเลยเนี่ย
จ่าต้องการ
เอาแคนเดียวกันหมดเลยเหรอ
เล็บขาวจ่า
ใช่ครับเนี่ยที่เดินที่กลางถนน
ไอ้อย่ายิงกูนะอย่ายิงกูนะ
ได้จ่าได้
ขอลองยิงบาซูก้าใส่นัดหนึ่งดิได้ปะ
นี่ ได้จ่าเลย
ขอเต็มเต็มเลยนะเต็มเต็มเลย
เอาเลย ถ้าผมตายจ่ารับผิดชอบด้วยนะ
เฮ้ยตายก็เกิดใหม่ดิ เฮ้ยมันยิงทะลุตัววะ
ยิงเลยจ่ายิงเลยแหละ
มันต้องยิงอัดพื้นเหรอ
ยิงไม่ดิ
ไม่มันต้องยิงอัดพื้นใช่ปะ
ใช่มันยิง อุ้ยโดน
เป็นไงเป็นไงเจ็บไหม
เอาจ่อๆเลย
จ่อๆเลยเหรอ
ครึ่งตัว
จ่อๆเลยนะ
จ่าเด็ก
มาจ่อๆเลย
แม็กอะจ่าไม่มา
ครึ่งตัว
จ่อๆ
จ่าตาย
ไอ้มันมีคนยิง
เอาจ่า
อะไรวะ เฮ้ย มันมีคนอัดบาซูก้าใส่แล้ว นี่นะมึงสงครามบาซูก้าเหรอ เฮ้ยอย่าใช้ปืนอื่นนะใช้แต่บาซูก้านะเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูจะยิงกันตายไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไป
ศึกด่วน ศึกด่วนบาซูก้าไอ้สัตว์มาดิ
เอา
เอเคจ่าโหดว่ะ
ผมโดน
เฮ้ยมันตายเหรอ
ลูกหลงครับโอ้โหจะเป๊ะแค่เล่น
เฮ้ยมันตายเหรอวะ เฮ้ยเย็ดแค่
ดูเสียง
ผมว่าปืนนี้มันอาจจะเหมาะกับสิงสไนก็ได้ครับคุณผู้ชมฮะแบบสไนนัดหนึ่งตุ้มแล้วก็บาซูก้ายัดเข้าไปอีกนัดหนึ่ง อาจจะเหมาะกับแบบนั้นก็เป็นได้ครับตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ sniper นะครับ sniper ที่ยิง snipe ได้ก่อนหน้านี้ผมเข้าแบน sniper ก็คือไม่สามารถยิง snipe ได้
ไหนมามอบ
ดีครับจ่า
ตูมมามอบ
สวัสดีครับเพื่อน
มามอบตามมายิง
ตามถึงที่
ตามมายิงบอกไว้เลย
ตามมายิงที่นี่เลยเหรอเพื่อน
ตามมายิงครับบอกไว้เลย ไม่รอด
เราไปทำอะไรให้นายวะเพื่อน
นายเกรียนเราไม่รอด
นายอยู่ไหนอะเพื่อน
ผมอยู่ข้างรถอะ
อยู่ไหนก็ได้โตแล้ว
แป๊บหนึ่งเราเถียงกับซอมบี้อยู่
เจอละเจอ พี่ผมไม่ยิงผมไม่ยิงผมไม่ยิง
อย่าทำกู
ผมไม่ยิงผมไม่ยิงเป็นหนึ่งมีคนเกิดเป็นหนึ่ง
โอ้โหมันมีคนมาตามมายิงเราจริงๆด้วยวะ
ผมไม่ยิงผมไม่ยิงพี่
ที่มาแล้วจะรอดชีวิต
เราไปทำอะไรให้นายเพื่อน นายทำไมถึงแค้นเราขนาดนั้นน่ะ มันล่อกันวะ
ผมไม่ยิงผมไม่ยิงยิงก็
โอ้ยว้าวว้าวเลย
หายไปแล้ว จ่าทิพย์
ว่าไงเพื่อน
หายไปไหนแล้ว
ไม่บอกหรอกบอกกูก็โดนยิงเลย มาแล้วเว้ย
จ่ายใช้ความครับ
มาดิ เอ้ยอุ้ยใส่ลูกใส่ลูก เฮ้ยยัดแค่สวยสวยเพื่อน
เฮ้ย พี่ติ๊บ
กูใส่ลูกอยู่กูใส่ลูกอยู่
มาเหอะมาเหอะให้หมด
ไงเพื่อน
ติ๊บพี่ติ๊บ
จ้า
อยู่ไหน
ใจเย็นใจเย็นพี่ติ๊บ
ใจเย็นอย่าดิ
เออใจเย็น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 ดิ
ใจเย็นก็ไม่เอาไม่เอาไม่ยิง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไม่ยิงไม่ยิง
เราพวกกันเราพวกกัน
เราพวกกันพี่ติ๊บ
กูมาคนเดียวกูลำบาก
โหลจ้า
ไป
เอามายิง
เฮ้ยมึงก็ตีกูดิสัตว์
ไปแล้วไม่รับโดน
เออตีแล้ว
มึงเป็นใครเนี่ยกูไปเผาบ้านมึงไงเพื่อน
ไม่รับอ่ะ อยู่หลังปั๊มแดงก็จ้าอยู่ไหน
เฮ้ยเกียนมีดไอ้สัตว์ เอากูรอดเฉยวะ
ไหน
ไอ้จ่าเราได้ไงวะ
กูโหดไง
ยัง
ไอ้จ่าโหดเหรอ
โหดโหดกูโหด
กูโหด โอ้จ่ามีคนช่วยอะไรอ่ะจ่า อะไรอ่ะ
กูไม่ตายหรอกเพื่อนกูเป็นอมตะ
เอ็มหนึ่ง M1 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 M1
M1 ที่ไหนวะ
บนเขาจ้ะ
ตีหน่อยดิตีหน่อยดิ
จ่ารับตี้ดิ
เฮ้ยจ่าใจเย็นดิ
อย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากู
รับตี้ดิจ้า
เฮ้ยจ่าอย่ายิงดิจ่าก็อย่ายิงผมดิ
ไอ้มึงจะยิงกูปะล่ะ มึงจะยิงกูไหมล่ะ
โอ้ย F1 M1
เฮ้ยอย่าฟันอย่าฟันกูอย่าฟันกู
ไม่ได้
ยิงมันเพื่อนเนาะ โอ้โหเกิดตรงนี้ลางไม่ดีเลย เพื่อนอย่าเอามีดมาหั่นเราเพื่อน เพื่อน
ไหนอะครับจ่าอยู่ไหนอะ
จ่าตี้จ่าตี้
สเต็ปดีมีชัยเบิกครึ่งเว้ย
รับตี้ รับตี้
อย่าทำกูอย่าทำกู
จ่ารับตี้ดิ จ่ารับตี้ก่อน
กูรับแล้วกูรับแล้วกูรับตีใครไม่รู้ มันมีคนพยายามจะเอามีดมาหั่นกู ยิงมันยิงมันมันอยู่ข้างหลังกู ยิงมันเพื่อน ไม่งั้นมึงเจอบาซูก้านะเฮ้ย โอ้โหยิงขึ้น X แดงแล้วทำไมมันไม่ตายวะ
โหยหาความรักความเมตตา
โอ้โหขึ้น X แดงแล้วว่ะไม่ตายวะ โอเคครับคุณผู้ชมฮะก็จบกันไปสำหรับ <laughs> ปืนบาซูก้าบอมนะครับสรุปมาสั้นๆง่ายๆนะครับว่าบาซูก้าบอมเนี่ยมัน จะ work หรือเปล่านะ <laughs> มันมีอยู่ฉากหนึ่งที่ว่ายิงแล้วมันทะลุตัวนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าต้องยิงไงอาจจะต้องยิงอัดพื้นหรือเปล่านะฮะโอเคนะครับคุณผู้ชมถ้าใครอยากได้บาซูก้าบอมเนี่ยก็ติดตามรายละเอียดจากทาง Infestation Thailand นะครับหน้าเว็บเขามีแจ้งข่าวสารกันทุกๆอัปเดตเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ผมสตีฟล็อก8ในตำนานก็ต้องขอกราบลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ ว้าอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะจ๊ะ